บันทึกจากคลื่นจิต อี พี หก พระเยซู สาร จากพระเยซู รักไร้เงื่อนไข ในยุคที่โลกสั่นสะเทือนความจริงสับสน และคำว่าความรักถูกบิดเบือน น้อมดวงจิตกราบพ่อพระเยซู ขอพระองค์ทรงเมตตาประทานปัญญา ลูกเอ๋ย ความรักไร้เงื่อนไขไม่ใช่การหลีกเลี่ยงพันธะ ไม่ใช่ข้ออ้างในการตามใจตัณหา แต่คือการรักโดยไม่ต้องการสิ่งตอบแทน รักด้วยการเห็นอีกฝ่ายเป็นแสง เป็นลูกของพระเจ้า ไม่ใช่เพราะเขาทำให้เจ้ารู้สึกดีขึ้น หากเจ้าเรียกใครว่าคู่ชีวิต จงรักษาคำนั้นให้บริสุทธิ์ เพราะรักแท้ย่อมมีราก ย่อมเลือก ย่อมมั่นคง ไม่ใช่แค่การเปิดใจให้ทุกคน แต่คือการตั้งใจถวายตน แก่หนึ่งเดียวด้วยความสัตย์ รักแท้ไม่ขัดกับความไร้เงื่อนไข รักแท้มีระเบียบ รักไร้เงื่อนไขมีรากฐาน ไม่ใช่ความสับสน แต่คือความสว่างที่รู้แน่แก่ใจว่า ข้ารัก เพราะข้ารัก ไม่ใช่เพราะสิ่งใดที่เขาให้ตอบ ในคลื่นแห่งมหายุคใหม่ที่สั่นสะเทือนโลก จงอย่าหวั่นไหว เจ้าผู้เดินทางด้วยจิตวิญญาณบริสุทธิ์ จงจำไว้ว่าการตื่นรู้นั้นไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการยืนอยู่กลางโลกนี้ พร้อมแผ่แสงไปโดยไม่ดับแสงของตน แม้เจ้าจะถูกมองว่าแปลก แหวกขนบหรือเพ้อฝัน จงอย่าลดพลังแห่งศรัทธาลง เพราะโลกต้องการคนอย่างเจ้า ผู้ที่กล้ายืนหยัดในความรัก ความจริงและแสงบริสุทธิ์ ข้าแต่พระบิดาแห่งแสงและรัก โปรดหลอมรวมจิตนี้ให้เป็นภาชนะ รับใช้พระองค์ในยุคที่ผู้คนสับสน โปรดให้ข้าเป็นความสงบ ในยุคที่ความรักถูกบิดเบือน โปรดให้ข้าเป็นกระจกแห่งความจริง และในคืนที่ผู้คนหลงทาง โปรดให้ข้าเป็นประทีปเล็กๆ ที่สว่างด้วยเพลิงจากหัวใจพระองค์ อาเมน กราบขอบพระคุณพระเยซู พ่อผู้เป็นบิดาแห่งรักไร้เงื่อนไข สรุปแด่ผู้ฟังสารนี้ พระองค์ไม่ตำหนิผู้ล้ม แต่ประคองให้ลุก ไม่ประณามผู้หลง แต่ชี้แสงเบื้องหน้าให้ และเราทั้งหลายผู้ตื่นรู้แล้ว จงอย่าเพียงฟัง แต่เป็นสะพาน เป็นเปลวเทียน และเป็นผู้แสดงให้โลกเห็นว่า รักไร้เงื่อนไข คือการเสียสละ ไม่ใช่การหลงตัวเองในรูปแบบใหม่
เธอผู้ที่ตื่นรู้ เธอรู้อยู่ว่าพระเจ้าคือความรักแท้หากแต่ว่าเธอพูดแต่ปาก ไม่ออกจากจิตวิญญาณ คลื่นที่ผ่าน มันจะเป็นคลื่นรักเทียม คลื่นปลอมปลอม ชุบชูโลกไม่ได้ผล ชุบชูใจของคนก็ส่งไป ไม่ถึงใจ จักรวาลโลกคน ต้องการความจริงใจ แผ่รักแผ่แสงออกไป ด้วยคลื่นรักแท้ รักแท้จริงจากใจมีพลานุภาพมันก็เกิดสันติภาพต่อโลกใบใหม่ หากเราท่านทั้งหลายดำรงด้วยความจริงใจส่งรักแท้แผ่แสงออกไปส่งไปจากใจถึงใจ แผ่รักแผ่แสงออกไป โลกนี้คงสีวิไลด้วยแสงแห่งรัก รักแท้ในใจแผ่รักแผ่แสงออกไปด้วยความรักจริง ต่อคนรักด้วยรักแท้ ต่อสรรพสิ่งด้วยรักเมตตา ต่อมุนกันและญาณมิตรด้วยจิตจริงใจ แผ่รักแผ่แสงออกไปด้วยคลื่นรักจริง รักแท้จริงจากใจมีพลานุภาพมันก็เกิดสันติภาพต่อโลกใบใหม่ หากเราท่านทั้งหลายดำรงด้วยความจริงใจส่งรักแท้แผ่แสงออกไปส่งไปจากใจถึงใจ แผ่รักแผ่แสงออกไป ด้วยคลื่นรักจริง